เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับศึกหยุดโลกฮะอันนี้เป็นการซ้อมนะฮะอันนี้เป็นเพียงการซ้อมเท่านั้นนะฮะระหว่าง 5678 กับ Zlapped นั่นเองนะฮะหรือว่าคนไทยเรียกว่า Zlapped นะฮะโอ้โหดูการออกไอเทมของ Zlapped มานะฮะเขาออกเป็นสร้อยอิน 3 อันเลยฮะกะว่าแบบ กดดัน damage หนักๆอะไรอย่างนี้เลยแหละฮะ แต่การออกของของพี่ตั้นนะฮะเน้น stat นะฮะสร้อยอินอันเดียวนะครับยาอันนึงแล้วก็ mana อันนึงครับผม ออกไอเทมต่างกันฮะ มาดูอวตารที่ใช้กันบ้าง อวตารที่ใช้เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะฮะเป็นร่างผู้หญิงเหมือนกันนะฮะ มาดูกันครับว่าพี่ตั้นจะสู้กับ Zlapped ไหวเปล่าแต่จริงๆเรียกว่า Zlapped นะแต่ว่าผมออกเสียงว่า Zlapped แล้วกันผมว่ามันเท่ดีแป๊บนึงนะขอเพิ่มเสียงก่อน รู้สึกว่าเสียงมันจะเบาๆไงไม่รู้ ตอนนี้พี่ตั้นเขาต้องการสมาธิในการ1-1กับ Zlapped นะฮะ ก็จริงๆเขา1-1กันไปแล้วแหละแบบ test ฝีมือกันไปฮะรอบแรกรู้สึกว่าตั้นจะแพ้ไปฮะ อันนี้ตั้นบอก warm มือ warm มือรอบแรกนี่ warm มือรอบนี้อ่านเอาจริง ครั้งแรกนี่ตั้นเป็นคนเลือกตัวฮะเป็นเลือกด็อกเตอร์แต่ว่า รู้ว่านะฮะน่า จิตวิทยาฮะ นะมีการยิงนี่ไง skill หนึ่งฮะ last shot creep ไปเลยฮะพี่ตั้นเรา เอาเด้มาดูกันครับว่ารอบนี้จะสามารถชนะ Zlapped ได้หรือเปล่าเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิครึ่งหลอดเอาดิ ตั้นบอก stat เยอะกว่าเว้ยยิงแรงกว่าเหรอยิงแรงกว่าแต่ผมเลือดเยอะกว่านะ Zlapped เอามาเป็น skill หนึ่งเหมือนกันฮะ เอาดิตอนนี้พี่ตั้นเราบอกว่าเข้า creep ให้ได้แล้วกัน นี่ deny creep จ้าเอาดิ deny creep เอาดิ มาดู gold per minute กันครับตอนนี้พี่ตั้นเรานำมาฮะ ค่า creep เหรอค่า creep ตั้นฆ่าไป3นะ Zlapped ฆ่าไปเพียง1ตัวเท่านั้นเองครับผม เอาดิ เอาดิ กดดันหนักฮะ โอ้โห Zlapped โดนยิงตั้นยิงหนักมากฮะ คุณผู้ชมคิดว่าใครจะชนะฮะส่วนผมเชียร์เพื่อนตั้นแล้วกันนะเอาดิกดดันหนักโอ้โหแทบเอาเฮ้ยโอ้ยโอ้ยจังหวะจะเข้าไปบวกไก่เขาเลยฮะ โอ้เอา Zlapped ยัดยาแดงเลยฮะช็อตนี้เอาดิ cancel ยาแดงไปในตัวแล้วยิงมาอีกดอกหนึ่ง โอ้เอาตั้น เข้าไปให้ป้อมยิงทีหนึ่ง ตั้นออกมาเป็นสร้อยอินนะฮะ แล้วก็ให้ไก่มาส่งพร้อมยาแดงนะฮะตาม step เด็กแนว แล้วก็มากัดต้นไม้กินนิดนึงเพราะว่าเลือดจะลดลงไปเยอะเกินไปเอาดิ skill wave สวนกันเลยฮะ ตั้นเอามาเป็น skill 3นะฮะแต่ว่า Zlapped อัพเป็น skill 2เฮ้ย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 เอาดิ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  GG เปล่าเล่นกันเพียงตัวเดียวฮะ GG ไปฮะ5678ฮะฝีมือโหดร้าย สมคำล่ำลือจริงๆฮะแล้วจบไปเป็นที่เรียบร้อยฮะตั้นชนะไปได้ฮะเอาละฮะแล้วตอนนี้เรามาอยู่ในเกมที่2นะฮะที่เราจะมา cast กันนะฮะการ 1-1 ระหว่าง2คนนี้แต่ว่าเกมแรกเนี่ยจริงๆเขา 1-1 กันมาก่อนหน้านี้ก็คือด็อกเตอร์แล้วก็มาไพโลนะฮะแล้วรอบนี้ตั้นเป็นคนเลือกตัวนะฮะอันนี้เป็นการแซวแซวแซวกันนิดหน่อยถ้าใครอ่านออกก็พยายามอ่านแล้วกัน <laughs> ผมก็พิมพ์กันตีนเข้าไปฮะ ก็มาดูกันครับว่าตั้นจะเลือกเป็นฮีโร่อะไรฮะก็คือให้ตั้นเลือกก่อนแล้วเขาจะเลือกตาม เอาดิตัวถนัดมาดิบับเบิ้ล เอาฮะ มาดูกันดิมาดูกันครับว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งเต่าตัวจริงครับผม เอาดิวันเนไฟกับสลับแปดแต่จริงๆอ่านว่าสลับไปเฉยแต่กระแดะอ่านสลับแปดโอ้ยโอ้ยเมาลั่น คราวนี้ตั้นอยู่ฝ่ายเฮลโบนนะครับสลับอายูลีเจียน เฮ้ยสลับซื้อของด้วยความว่องไวแล้ววิ่งออกมาเลยฮะ ไม่รู้ว่าพี่แกรีบไปไหนหรือเปล่า มาดูกันครับตั้นยังซื้อไอเทมไม่เสร็จเลยฮะกำลังคิดอยู่ว่าควรจะออกมาเป็นอะไรดีการ1-1สลับเป็ดออกมาเป็นอย่างนี้ก่อนนะฮะสร้อยอินแล้วก็ นี่ครับ เขาเรียกว่า stat อะบวก stat ทั้งหมดอะบวก2อะแล้วก็ยา 90 แล้วก็ยา100ฮะ ส่วนตั้นยังคิดอยู่เลยฮะ ยังคิดอยู่เลยครับว่าจะออกมาเป็นอะไรแต่จริงๆว่าออกมาเป็นแบบสลับเป็ดนี่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะสมดุลฮะในการยืนเลน โอ้แต่ตั้นออกมาเป็นแบบนี้เลยอะ แล้วตังเขาเหลือด้วยนะ100 บาท Do we know what hero it is tonight? อ๋อ ก็คือสลับเป็ดถามตั้นว่าตั้นรู้หรือเปล่าว่าคืนนี้เขาจะใช้ฮีโร่อะไรเล่นกันตั้นบอกว่ามันอยู่ที่ user คนผู้เล่นทางบ้านนะฮะเขาจะโหวตมาว่าจะให้เล่นตัวอะไร สลับเป็ดก็บอกว่าโอเคโอเค อันนี้เขาอยู่ทีมเดียวกันนะแต่ว่าเขามาซ้อมฝีมือกันคุณผู้ชมเชียร์ใครฮะ ส่วนผมก็ โชว์เชียร์เพื่อนนี่แหละ <laughs> จะมาโชว์อะไรเชียร์เพื่อนอ๋อสลับเป็ดบอกว่าได้โปรด ไม่เอามังกี้ <laughs> ไม่เอามังกี้นะ รู้สึกว่าจะไม่ชอบกิน MK หรือเปล่าทุยไม่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเล่นมังกี้มั้งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาดีมาดูครับตั้นนะซื้อไอเทมต่างกับสลับเป็ดนิดหน่อยฮะ เอาดีมาดูกันครับว่าอ้าวสลับเป็ดทักทายมาด้วยการยิงหนึ่งครั้งจริงๆสลับไปเฉยแหละเอาเรียกสลับดีกว่าเดี๋ยวเขามาดูวิดีโอผมก็จะบอกว่าไอ้นี่มันอะไรของมันวะนะอ่านสลับเป็ด ด่ามันก่อนนะ เอาดิตั้นบอกคลิปไม่ยิงเน้นยิงคนจ้าเอาปะล่ะ น่าสนใจกันอัพ skill ตั้นอัพเป็น skill 3ก่อนฮะสลับอัพเป็น skill 1อ๋อ Shell Surf นะครับ อัพเป็น skill 1ตั้นอัพมาเป็น Take Cover ก่อนเลย Take Cover หรือว่า Take Over วะ Take Cover นะฮะ เอาเด้ส่วนการ last creep นะฮะสูสีกันครับผม สูสีกันฮะ last เท่าๆกันเลย เอาซิเอาซิ ก็ใครเลเวลนำแน่นอนว่ามีภาษีในการฆ่าได้ดีกว่า เพราะว่าเอาดิเอาดิ Zlapped มา skill 1ไป โอ้โห ตั้นแทบหมดหลอดเลยฮะ แต่ว่ายาแดงมา มียาแดง แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า Zlapped ก็มียาแดงเหมือนกัน อ๋อ น่าจะสูสีฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าการ deny และการฆ่า creep ของ Zlapped เขาจะนำค่อนข้างนำอ้าวแล้วตั้น skill ไป อ้าวยังไง โอ้โห หัวร้อนเข้ามาแบบนี้ ไม่ดีนะฮะ ไม่ดีนะฮะ แต่ว่าเหมือนเป็นการกดดันให้เขาใช้ item เติมเลือดหรือเปล่าฮะ มาดู gold per minute กันครับ ห่างกันไม่มากไม่น้อยฮะ ตันพยายามขึ้นมา แล้วจะไป cancel นะยาแดงแล้วเอาดิ จังหวะนี้น่าจะตัดสินฮะ skill หนึ่งมาไหม skill หนึ่งมาไหมยังยึกยักฮะทำมาเป็นยึกยักนะ Zlapped ทำมาเป็นยึกยัก skill หนึ่งไงคิดว่าตั้นจะเค้กเฮ้ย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 นั่นมันไก่นั่นมันไก่นั่นน่ะตั้นยังไหวตัวได้อยู่ฮะ ยังเอาไก่หลบไปก่อน แต่ว่าตอนนี้gold per minute Zlapped เขาค่อนข้างที่จะนำไปแล้วฮะ เอาดิตั้นรู้สึกว่าจะ deny creep ตัวเองไม่ค่อยได้เลยนะฮะ โอ้โห ตอนนี้นี่นั่งดูไปด้วยก็ตื่นเต้นไปด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ถ่ายเขากำลังซ้อมกันสดๆเลย คือก่อนหน้านี้ตั้นก็1-1กับลุกเลลิฟมาเหมือนกันนะ <laughs> ก็เมื่อกี้ผมเข้าไปส่องๆเล่นๆ ก็เห็นตั้น1-1กับลุกเลลิฟแล้วก็1-1นินจากัน แล้วก็เป็นตั้นที่ฆ่าไปได้นะ เป็นตั้นที่ชนะไป ก็คือเขาจะค่อนข้าง save ตัวเองนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเขาเล่นกันแค่1ตัวเท่านั้น1ตัวแล้วรู้ผลเลยว่าแพ้หรือว่าชนะ ตั้นศึกตั้นโห Zlapped deny creep ใส่หน้ารัวๆเลยฮะ deny ไป7ตั้นฆ่าไป7 deny ไป2แต่ Zlapped ฆ่าไปครึ่งๆเลยฮะ เอาดี โอ้โห จัดว่ามัน <laughs> รู้สึกว่าตั้นจะเสียเปรียบอยู่หน่อยๆนะฮะ แต่ว่า Zlapped นี่ มาดูกันครับว่าเขาออกมาเป็น item อะไรฮะ นกวิ่งมาเป็นสร้อยอินแล้วก็สร้อยอินอีกอันหนึ่งเลยนะ โอ้โห จัดว่ารวยนะแบบนี้ เอาดิ เอาดิ ตั้นบอกหาเรื่องครับผม หาเรื่อง หาเรื่องไม่ให้เข้า creep โอ้โห แต่ Zlapped ออกมาเป็นสร้อยอิน2อันแล้วฮะ สถานะทางการเงินช่างต่างกันอะไรเช่นนี้ ตันบอกเอาปะล่ะเอาปะล่ะ skill หนึ่งยังไม่รีบใช้ฮะ เหมือนจะเก็บไว้ก่อนนะ เอาดีฮะ โกโพเบนิตก็ห่างกันโอ้โห ห่างกันหนักอยู่นะ Zlapped เวล5แล้วฮะแน่นอนว่า skill 1เขาเลเวลเอาดิเข้าเป็นข้อเลย โอ้โหนี่แหละฮะเลเวลนำ skill แรงกว่าได้เปรียบในการ first blood ก่อน อะไรคุณตั้น skill เติมยาแดงไปก่อนเฮ้ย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 กันมันไก่นั่นน่ะอ๋อรถตั้นออกเป็นเก็บ rocket นะ ได้อยู่ Zlapped ได้อยู่ take cover หลบ skill ของตั้นไว้ฮะตั้นบอกหาเรื่องแต่ว่าโอ้โห creep ลุมแบบนี้เจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บนะนิดหน่อย เอาดิเอาดิเอาดิ เอ้ยเฮ้ยแต่ว่าโกโพเบนิตเกือบจะเท่ากันละ ตั้นเริ่มจะตีตื้นขึ้นมาแล้วฮะเอาดิโอ้โหแล้ว Zlapped หลบอีกแล้วฮะ เขาคลิกขวา skill เอาไว้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหตั้น skill ไม่โดนเลยฮะ เรื่องความชัวร์นี่เขาค่อนข้างชัวร์นะ แล้วเติม mana เลยฮะ Zlapped ผมว่าถ้า Zlapped เลเวล6ก่อนนี่น่าจะลำบากนะ creep ชุดนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเวล6หรือเปล่าเอาดิเอาแล้วเขาเวล6เลยฮะผมว่าแล้วไงเหมือนเขาคำนวณไปแล้วฮะว่าตัวเองเวล6ปุ๊บต้องฆ่าเลยนั่นไงฮะแล้ว ทำเป็นมุดกระดองแล้วตั้นยังไม่เอาแล้วเรียบร้อยฮะโอ้ อะไรกันนะเมื่อกี้ GG ไปแล้วฮะเหมือนตั้นจะแพ้ฮะโอ้โห โอ้โหแพ้เต่าแบบนี้นานๆจะได้เห็นตั้นเล่นเต่าแล้วแพ้นะเนี่ยโอ้โห